ฮะ มันกัญชาได้จริงเหรอวะ
เฮ้ย มันกัญชาได้จริงๆ เพื่อน คุยอะไรกันนะพูดถึงเราหรือเปล่าเพื่อน
โดนเข้าไปอย่างงี้โอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บโดนไปอีกสักทีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเราว่าของแม่งดีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเรียกมาโดนสักทีเอาป่วยแป๊บป่วยแป๊บโดนเข้าไปอย่างงี้โอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บโดนไปอีกสักทีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเราว่าของแม่งดีโอ้ยป่วยแป๊บป่วยแป๊บเรียกมาโดนสักทีเอาป่วยแป๊บป่วยแป๊บขออะไรมาแก้มปากให้เหมือนจะคอแห้งที่ตามันแดงแดงนั่นของจริงนี่ไม่ได้แกล้งแม่งบอกตรงสาระไม่ต้องสงสัยพูดยังไม่เข้าใจเอ๊ะนี่มึงงงอะไรก็อย่างที่บอกไปเข้าใจตรงกันนะกระซิบถามเพื่อนว่าเป็นไงมันยิ้มกลับมาถามว่ามีถั่วไหมมีถั่วไหมอ้าวมีถั่วไหมกูปวดใจกุมขมับขี้เกียจจะขยับบนหัวมีดาวมาประดับ bye bye เพื่อนรักงานนี้กูขอหลับแป๊บตับไตไส้จะพังอยู่
Fuck you, fuck you very, very much.